กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ Finance Friday วันนี้คุยกันเรื่องของการบริหารเงินทองนะครับ ผมกับทีมงานนี้ก็คิดกันมานะครับ เอ๊ะว่าจะคุยเรื่องนี้กันดีหรือเปล่า เพราะว่าหลายคนเนี่ยหยิบประเด็นนี้มาพูดคุยทีไรนี่ก็มักจะโดนกระแสสังคมตีกลับนะครับ ก็คือการไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของพฤติกรรมการใช้จ่ายของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยแหละครับ แต่มันก็มีตัวเลขออกมาจริงๆนะครับ ทางสภาพัฒน์ก็บอกว่าทุกวันนี้คนไทยมีสัดส่วนของการกินใช้บริโภคสินค้าราคาแพงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่ง ผมและทีมงานไม่ได้คิดจะไปตำหนิอะไรท่านนะครับ เงินของท่านท่านอยากใช้แบบไหนก็เอาแล้วแต่เนี่ยนะครับ แต่มันก็มีอีกตัวเลขหนึ่งในทางกลับกันว่ากลับกันเนี่ยนะฮะคนไทยกลับมีเงินออมน้อยลงเงินสำรองในกรณีฉุกเฉินเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในช่วง หก เดือนถ้าหากว่าไม่ไม่มีรายได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น สอง เรื่องนี้ถ้ามันเกิดขึ้นพร้อมๆกันเนี่ยมันอาจจะเป็นการสร้างลักษณะนิสัยที่ไม่ค่อยดีนัก หรือว่าเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้องนัก ถ้าหากพูดกันว่าตามหลักวางแผนการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะเชิญผู้เชี่ยวชาญมาร่วมพูดคุยกันดีกว่านะครับว่าเอ๊ะเราควรจะต้องมีการปรับพฤติกรรมของเราไหมการวางแผนการเงินเนี่ยมันมีความสำคัญกับชีวิตของเราอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปคุยกันกับอาจารย์ ธนาวัฒน์นะครับสิริวัฒนกุลนะครับท่านเป็นกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอ่ะวันนี้ชวนคุยหวังว่าเราจะไม่โดนคนเขาบ่นกันนะครับว่าจะไปตำหนิในเรื่องของพฤติกรรมการใช้จ่ายเขาแต่จากตัวเลขเนี่ยเขาก็บอกว่าทุกวันนี้ค่าครองชีพของคนไทยรวมทั้งพฤติกรรมการกินหรูอยู่สบายของคนไทยเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นมาจริงอาจารย์มองเห็นภาพแบบนี้ในบ้านเรามากน้อยแค่ไหนครับ
อันนี้จริงๆก็มีงานวิจัยของทางมหิดลเนี่ยนะครับที่เขาพบมาเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับเอ่อคนไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยครับเราเริ่มกินหรูแล้วเราเริ่มติดในเรื่องของการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นถูกไหมครับซึ่งมันอาจจะมันอาจมันก็เลยส่งผลนะครับในเรื่องของการวางแผนทางการเงินต่างๆซึ่งอันนี้เราต้องยอมรับมันก่อนครับว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยมันเกิดมาจากการที่เราเนี่ยครับคนจำนวนหนึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยครับเรารู้สึกว่าเราเสพติดโซเชียลอ่าเราคงได้ยินกันบ่อยถูกไหมครับว่าคนไทยเราเนี่ยโอ้โหใช้เวลาใน
ครับ อืม ครับ ครับ
Facebook ในโซเชียลมีเดียเนี่ยติดอันดับต้นๆของโลกเลยเพราะฉะนั้นพอเราเสพติดในเรื่องโซเชียลครับเราอยากมีตัวตนกันในโลกของโซเชียลเป็นวิธีการที่ทำให้เรามีตัวตนคนก็จะรู้สึกว่าอ้าวจะมีตัวตนได้ยังไงเราก็เลยต้องโชว์ถูกไหมครับให้คนเห็นภาพเราแล้วจำเราได้การโชว์ต่างๆอ่ะถ้าผู้ชายก็มักจะโชว์โดยการมี
ฮะ อืม ครับ ครับ
gadget ถูกไหมครับอ่ะใช้
ใช่
gadget ใหม่ๆในเรื่องเทคโนโลยีอ่าสร้างความเป็นผู้นำว่าเอ้ยเราเท่าทันโลกนะเทคโนโลยีต่างๆเราเท่าทันอ่าถ้าเป็นผู้หญิงก็แน่นอนครับผู้หญิงเขาก็เน้นในเรื่องของการกินถูกไหมครับการใช้ของพรีเมียมของแบรนด์เนมต่างๆ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ครับคืออันที่หนึ่งที่เราก็ต้องยอมรับจริงๆว่าการที่เราอยู่ในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันผ่านโซเชียลครับคนอยากมีตัวตนก็เลยทำให้เราเนี่ยครับอาจจะติดอ่าที่วัยรุ่นบอกว่าติดแกรมถูกไหมครับแล้วก็มีแนวคิดเขาก็บอกเริ่มเชื่อบอกเฮ้ยชีวิตหนึ่งเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวจะมาเก็บตังค์ไว้แล้วเดี๋ยวเกิดตายไปก่อนไม่ได้ใช้ล่ะ
อืม ใช่ อืม
ก็เลยยิ่งส่งเสริมในเรื่องของการบริโภคเข้าไปเนี่ยครับ
อืม ครับ
ก็เลยทำให้เราเนี่ยเห็นในเรื่องของการบริโภคเป็นสำคัญ
อืม
และเอาจริงๆ อันเนี้ยผมก็ไม่อยากโทษว่าคนไทย เขามีงานวิจัยบอกแล้วครับว่าจริงๆเลยมนุษย์เราเนี่ยเราจะเป็นคนที่เห็นกับในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า
ครับ
อะไรที่เป็นความสุขความสบายใจเฉพาะหน้าเนี่ยเราให้ความสำคัญกับมันมากกว่าผลกระทบในระยะยาว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาปัญหาคืออะไร
อืม
ปัญหาก็เลยกลายเป็นว่าถ้าถ้าเรามีรายได้เหมือนปกติ เราก็อาจจะใช้ชีวิตไปได้เรื่อยๆ ถูกไหมครับ
ครับ
แต่มันคงไม่มีใครที่ชีวิตเนี่ยเกิดมาแล้วโรยด้วยกลีบกุหลาบตลอด
อืม
มันอาจจะมีอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเช่น
ครับ
อ่า อาจจะเกิดผลกระทบอยู่ๆเราตกงานขึ้นมา
อืม
สภาวะเศรษฐกิจมีปัญหา หรือเมื่อเช้านี้ข่าวออกมาแล้วบอกว่าอิสราเอลถูกไหมครับอ่า
ครับ
ยิงที่อิหร่านละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสงครามมันลุกลามเกิดขึ้นเนี่ย
ใช่
แล้วเกิดเศรษฐกิจมันยิ่งแย่ลงไปอีก
อืม
แล้วเราตกงานขึ้นมา คราวนี้ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือว่าบางคนเนี่ยครับ อ่า ที่ใช้จ่ายไปทุกวันนี้ใช้ในเรื่องของการรูดบัตรเครดิต
อืม
อ่า เราก็เอาเงินอนาคตมาใช้ละ คราวนี้พอตกงานเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา ก็ทำให้เราไม่มีเงินที่จะจ่ายหนี้ ถูกไหมครับ
ครับ
หรือบางคนเนี่ยต่อให้ไม่มีหนี้ แต่จมไม่ลง
อืม
พอรายได้หายไปก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ครับ
คราวนี้ก็เลยเข้าไปสู่วงจรหนี้กัน
อืม
คนที่เป็นหนี้แล้วก็ยิ่งเป็นหนี้มากขึ้น
อืม
คนที่ไม่เคยเป็นหนี้แต่เนื่องจากการใช้ชีวิตใช้จนเกินตัว
ครับ
พอเกิดรายได้ไม่เพียงพอขึ้นมา ก็เลยเป็นหนี้มากขึ้น
ครับ
นะฮะ แต่เป็นหนี้เนี่ยครับ เราอย่าไปคิดว่าเอ้ยมันแค่เรื่องของเรา เราเป็นหนี้ของเราคนเดียวไม่เห็นเป็นไรเลย คนอื่นไม่ได้เดือดร้อน แต่เชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องหนี้ที่แต่ละคนสะสมกันเนี่ยครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจของเราในยุคปัจจุบันเกิดปัญหา
อืม ใช่ๆ
อ่า เกิดปัญหาเพราะอะไร
ๆ
เพราะเราบอกว่าตอนนี้หนี้ภาคครัวเรือนสูงมากเลยหนี้เสียก็เยอะ
ครับ
พอหนี้ภาคครัวเรือนสูงหนี้เสียเยอะ ธนาคารก็เริ่มกังวลใจแล้วในการปล่อยกู้ พอธนาคารเริ่มกังวลใจในการปล่อยกู้ถูกไหมครับ คราวนี้ธนาคารเริ่มเข้มงวดในเรื่องของการกู้ยืมในการให้สินเชื่อ มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจเริ่มไม่หมุน เราต้องยอมรับจริงๆว่าปัญหาพวกนี้ครับ
ครับ
ที่มาส่วนหนึ่งเข้ามาจากเราทุกคนที่ใช้ชีวิตกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องร่วมมือกันครับ
อืม ครับ
ปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมในการใช้เงินที่บอกว่าอาจจะใช้จ่ายจนเกินตัวไปนิดนึง
อืม
ซึ่งโชคดีนิดนึงครับ ผมเชื่อว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยคนจำนวนหนึ่งก็เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเก็บออมมากขึ้น
ครับ
เราเริ่มมีวัฒนธรรม เราพูดถึงเรื่องราว budgeting เราเริ่มกล้าที่จะบอกว่าเออเราจะเก็บเงินนะ เราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันครับ
อืม ซึ่งถ้าหากใครเริ่มมีความคิดแบบนี้แล้ว อ้าว ฉันอยากจะเริ่มต้นเก็บเงินออมเงิน อยากจะเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ในชีวิตของฉันเนี่ย ปกติแล้วนักวางแผนการเงินเราจะให้คำแนะนำยังไงบ้างเหรอครับ?
อาอันที่หนึ่งเลยครับเราบอกว่าถ้าเราอยากจะเริ่มเข้ามาวางแผนทางการเงินเราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้ครับเรามีปัญหาหรือเปล่า
อืม
อ่าเหมือนเราเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยครับ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเข้าไปด้วยโรคอะไรถูกไหมครับเขาจะวัดชีพจรส่วนสูงอุณหภูมิน้ำหนัก
อืม
เหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นในเรื่องการวางแผนทางการเงินอันแรกเลยเราต้องมีข้อมูลอยู่สี่ตัวแปรครับที่จะทำให้เราสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งสี่ตัวแปรนี้ไม่มีใครรู้ดีที่สุดเท่ากับตัวของเราเอง
ครับ ครับ
นั่นก็คือในเรื่องของรายได้
อืม
รายจ่ายทรัพย์สินแล้วก็หนี้สิน เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยครับเราต้องมีการบันทึกแล้วครับว่าอันที่หนึ่งเรามีทรัพย์สินอะไรอยู่บ้าง อันที่สองเรามีหนี้สินอยู่เท่าไหร่
ครับ
เชื่อไหมครับว่าคนจำนวนมากมากกว่าครึ่งหนึ่ง ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีหนี้เท่าไหร่มีทรัพย์สินเท่าไหร่
อืมอืมๆ
เพราะฉะนั้นพอเราไม่รู้ถูกไหมครับเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆเรามีปัญหาหรือเปล่าเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้หนี้ของเราเนี่ยมันมากกว่าทรัพย์สินนะเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดจริงๆก็เหมือนกับเราล้มละลายแล้วล่ะเพราะทรัพย์สินของเราน้อยกว่าหนี้สิน
ครับ ครับ
อ่าเราไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรเราไม่เคยจดบันทึกเลยว่ารายได้เรามาจากไหนบ้างเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างผมกล้ารับประกันเลยว่าถ้าเดินออกไปริมถนนเนี่ยครับไปถามแต่ละคนว่า เดือนที่แล้วใช้เงินไปทั้งหมดกี่บาทกับค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
อืม
ผมเชื่อมั่นว่าเกือบทั้งหมดครับไม่มีใครตอบได้ถ้าเอาตัวเลขที่ถูกต้องจริงๆ
ใช่ ใช่ๆอืม
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ครับคือปัญหาหลักเลยเราก็เลยไม่รู้เลยว่า เราใช้เงินเกินกว่ารายได้หรือเปล่า
ครับ
ตอนนี้นะเรากำลังเอาเงินเก็บมาใช้หรือเปล่าไม่มีใครรู้
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเริ่มจัดทำข้อมูลพวกนี้ครับเราเรียกว่าพวกบัญชีครัวเรือนหรือว่านักวางแผนการเงินเราเรียกมันว่าเป็นงบทางการเงินสำหรับบุคคล
ครับ
พอเราจัดทำเราจะรู้เลยครับว่าอ๋อรายได้เรามีเท่านี้นะ
อืม
รายจ่ายเรามีเท่านี้รายจ่ายเรามีอะไรบ้างเราจะเริ่มเห็นภาพแล้วโอ้โหในชีวิตเรามีรายจ่ายติ้งต้องเนี่ยเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับเราจะซื้อของ
<chuckles> ครับ
เราเข้าไปในออนไลน์เนี่ยครับเขาไลฟ์สดกันเขาบอกเอ้ยคุณต้องซื้อภายในสิบนาทีภายในห้านาทีนี่นะราคาจะลด
อืม อืม
เราไม่มีเวลาตัดสินใจถูกไหมครับเราก็สั่ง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 อ่าแล้วเราก็ซื้ออ่าพอเราซื้อมาเสร็จกลายเป็นว่าไอ้ของที่เราซื้อมาบางกล่องเนี่ยครับผ่านมาเป็นเดือนเดือนเป็นปีๆแล้วสำหรับบางคนยังไม่ได้แกะก็มีเพราะฉะนั้นพวกนี้ครับคือค่าใช้จ่ายติ๊งตองที่เราต้องลดมันให้ได้อันที่หนึ่งอ่าพอเรารู้ละในชีวิตเรามีค่าใช้จ่ายติ๊งตองอะไรบ้างอันที่สองเราต้องแก้ไขครับการแก้ไขไม่ยากเลยเราก็แค่คาดการณ์มาว่าเออในอนาคตเราจะมีรายได้อะไรบ้างเราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอ่าประมาณการขึ้นมาล่วงหน้า
ครับ อืม ครับ
แล้วที่สำคัญต้องเริ่มเปลี่ยน mindset ครับ
ครับ
เมื่อก่อนนี้เรามักจะพูดกันบอกว่าเอออย่าลืมนะเวลาใช้เงินให้มันเหลือเก็บอยู่บ้างถูกไหมครับ
อืมอืม
แล้วก็เลยส่งผลทำให้เราเนี่ยครับใช้ไปจนหมดแล้วไม่เหลือเก็บ
ครับ
แต่ต่อไปเนี้ยพอเราจะเริ่มจัดทำงบประมาณแล้วเราประมาณการรายได้เปลี่ยน mindset นิดนึงว่าต่อไปนี้เงินเก็บ คือเงินที่เราต้องกันออกมาจากเงินได้ก่อน
อืม
เหลือเท่าไหร่ค่อยไปใช้จ่าย
ครับ
ถ้าทำได้อย่างนี้ครับ ทุกคนจะมีเงินเก็บทันที
อืม
อ่าเพราะเราก็จะรู้แล้วล่ะว่าเออในชีวิตเรามีค่าใช้จ่ายติ้งต้องอะไรบ้างที่เราจะลดลงได้ ถูกไหมครับ ซึ่งการเก็บเนี่ยผมไม่มายเลยคุณจะเก็บเท่าไหร่ แต่ขอให้คุณเริ่มมีวินัยในการเก็บก่อน
อืม
อ่าถ้าเป็นไปได้อย่างที่ต้องการที่สุดเลยสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันมีวินัยเนี่ยตัวเลขนี้มันไม่ยากถ้าเก็บให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครเก็บได้มากขึ้นกว่านั้น ยี่สิบ สามสิบ ยิ่งดี ถูกไหมครับ
ครับ
เสร็จแล้วอ่าพอเราเริ่มมีวินัยแล้ว อันถัดมาเราต้องเผื่อเหตุฉุกเฉินครับ เราไม่รู้จริงๆว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถูกไหมครับไม่เคยมีใครรู้เลยในปี
อืม
ห้าสี่ ว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพ ไม่เคยมีใครคิดเลยว่าในปี หกสาม เราจะเกิดโควิด
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆพรุ่งนี้มันไม่มีใครรับประกันให้เราได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเงินเผื่อเหตุฉุกเฉิน ว่าถ้าเหตุฉุกเฉินเราจะไม่ต้องตกไปอยู่ในวงจรของหนี้สิน
อืม
นะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยครับไอเหตุฉุกเฉินเนี่ยโอ้โหก็บอกแล้วว่าฉุกเฉินถูกไหมครับ
ครับ
มันเกิดขึ้นได้ทันทีและเราไม่รู้มาล่วงหน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็เลยอ่าเมื่อก่อนนี้เราอาจจะบอกว่าเออเผื่อสัก สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายอ่าแล้วเราบอกเออเผื่อมันฉุกเฉินแล้วเราทำงานไม่ได้ไม่มีรายได้ แต่พอโควิดผ่านมาปุ๊บเนี่ยครับอ่านักวางแผนการเงินจำนวนมากเลยทั่วโลกเริ่มเปลี่ยนคำแนะนำแล้วพอเราบอกว่าพอโควิดเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่เคยคาดคิดเลยว่าเราจะต้องปิดบ้านปิดเมืองกันเป็นปีๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาบอกว่าเออเดี๋ยวตกงานหางานใหม่เราบอกเหตุฉุกเฉินพวกนี้บางทีในอุตสาหกรรมที่เราทำอยู่เนี่ยมันได้รับผลกระทบทั้งอุตสาหกรรมเลยเราอาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีเวลาให้เราไป upskill ไป reskill ตัวเองก็เลยอาจจะใช้ระยะเวลาเนี่ยครับเผื่อสักนิดนึงว่าเป็นสักหนึ่งปีว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะอย่างน้อยหนึ่งปีนับจากนี้เนี่ยเราจะสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติก่อนแล้วในระหว่างหนึ่งปีนั้นน่ะเราก็มาหา
อืม อืม
skill ใหม่ของตัวเองเพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้
อืมครับ
อันนี้ครับก็จะเป็นแนวทางเบื้องต้นที่จะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างไม่มีปัญหา
อืม
และถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่มีปัญหาในชีวิตอีกครับ
ครับ ทำได้ทุกคนไหมครับ ผมเห็นหลายคนบอกมักจะอ้างว่า โอ๊ย ฉันมีภาระต้นทุนเราไม่เท่ากัน มีความคิดอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเลย ปกติแล้วอาจารย์จะให้คำแนะนำคนกลุ่มนี้ว่ายังไงบ้างอะครับ
จริงๆคำแนะนำเลยคือจดก่อนครับ
อืม
จดก่อนอย่าเพิ่งพูดเพราะคนชอบพูดบอกทำไม่ได้ทำไม่ได้แต่พอเราจดขึ้นมาเนี่ยครับผมบอกได้เลยว่าเราจะเห็นทันทีจริงๆว่าต่อให้เรามีภาระที่เยอะเนี่ยครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมวิถีการใช้ชีวิตของตัวเองได้ถ้าเราเริ่มจดแต่ถ้าเราพูดแต่ว่าเราทำไม่ได้ทำไม่ได้เนี่ยครับเราจะทำไม่ได้
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
เหมือนผมเองเนี่ยเอ่อถ้าตอนผมพูดถึงตัวเองก็ได้อ่ะผมเคยจบปริญญาโทมาทำงานธนาคารเนี่ยครับสมัยนั้นได้เงินเดือน สองหมื่น กว่าๆเกือบ สามหมื่น วันดีคืนดีผมก็เปลี่ยนมาเป็นอาจารย์
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยจบปริญญาโทเงินเดือนอาจารย์เนี่ยครับไม่ถึงหมื่น จากได้สามหมื่นเหลือหนึ่งหมื่นถูกไหมครับ
อ๋อ <chuckles> เออ
เราก็ถามตัวเองโอ้โหตายแล้วเราจะทำไงกับชีวิต
ครับ
แต่สุดท้ายเราก็ทำได้เพราะอะไรอ่าเราก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองว่าโอเคเงินเดือนสามหมื่นเราไปกินข้าวนอกบ้านไปกินร้านหรูได้
อืม
แต่ถ้าเงินเดือนหนึ่งหมื่นโอเคเราก็ต้องกินข้าวในโรงอาหารในมหาวิทยาลัยอ่าเช้ากลางวันเย็นกินในมหาวิทยาลัยอ๋อมื้อหนึ่งสมัยก่อนก็ไม่กี่บาท
ครับ อืม
สุดท้ายก็ยังมีเงินเหลือ
ครับ
ถูกไหมครับเพียงแต่เราต้องมาวางแผนเราต้องเขียนขึ้นมาครับแต่ถ้าเราไม่เขียนเราบอกตัวเองแต่ว่าไม่ได้ถ้าบอกตัวเองไม่ได้เราก็ทำไม่ได้
อืม อืม
เราต้องบอกตัวเองก่อนว่าทุกอย่างมันแก้ไขได้
อืม
แต่การแก้ไขเราต้องยอมว่าพฤติกรรมในการใช้ชีวิตเราต้องเปลี่ยนนะเราต้องจมให้ลง
ครับ
วันนี้เราอาจจะไม่มีรายได้เหมือนเมื่อก่อนหรือเรามีภาระอยู่อ่าเราไม่ต้องไปโทษฟ้าโทษดินน่ะอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วในอดีตช่างมัน
อืม อืมอืม
อ่าแต่ตอนนี้เรามีหน้าที่ก็คือแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
หนึ่งประมาณการขึ้นมาเลยครับรายได้มีเท่าไหร่สองค่าใช้จ่ายมีเท่าไหร่อันไหนติงต้องตัดทิ้งอันไหนไม่จำเป็นตัดทิ้งอันไหนเพื่อหน้าตาในสังคมตัดทิ้งเอาให้อยู่ได้ก่อน
ครับ อืม
เสร็จแล้วถ้าไม่พอจริงมีทางเลือกอื่นเยอะแยะครับหนึ่งหารายได้เพิ่ม
ครับ
ยุคนี้ยุคปัจจุบันเนี่ยครับการหารายได้พูดว่ายากมันก็ยากแต่พูดว่าง่ายเนี่ยจริงๆคุณสามารถหาเงินจากอากาศได้เต็มไปหมดเลยถูกไหมครับแค่ทำ
ครับ อืม
affiliate marketing คุณก็สามารถมีรายได้แล้วคุณเอาทักษะตัวเองเนี่ยครับเข้ามาทำงานพาร์ทไทม์อยู่ในออนไลน์คุณก็สามารถหารายได้ได้เพียงแต่ว่าเราต้องเขียนมันขึ้นมาก่อนครับ
อืม ครับ อืม
ทุกอย่างเนี่ยถ้าผมบอกว่าเราจะสร้างอาคารสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเราสร้างมันในวิมานเนี่ยมันก็อยู่แค่ในฝันเราตลอด
อืม
แล้วเรารู้สึกว่ามันทำไม่ได้
ครับ
แต่พอทันทีที่เราค่อยๆขีดเขียนขึ้นมาในกระดาษเนี่ยครับเราจะเริ่มเห็นภาพแล้วทำมันได้จริงครับ
ครับ สุดท้ายครับ อ่ะ คนทั่วๆไป คนที่ผมว่าถ้าเปลี่ยนทัศนคติได้เนี่ย น่าจะเริ่มต้นได้ ได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าอยากจะเข้าไปขอรับความช่วยเหลือจากทางสมาคมนักวางแผนการเงินไทยเนี่ย เราเข้าถึงไหม หรือว่าเราเป็นคนธรรมดาไม่ได้มีสตุ้งสตังค์เยอะเนี่ย ขอความช่วยเหลือได้ไหมครับ
อันนี้ต้องบอกเลยครับว่าการวางแผนการเงินนะครับคนจำนวนมากชอบเข้าใจผิดว่ามันคือเรื่องของคนที่มีเงิน
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าเราไปดูจริงๆการวางแผนการเงินเนี่ยอันดับแรกเลยเราบอกว่าเราต้องทำให้คนเนี่ยครับสามารถมีรายได้เต็มศักยภาพก่อนเพราะถ้าเขาไม่มีเงินเขาจะเอาเงินมาวางแผนไม่ได้เหมือนยิ่งไม่มีเงินยิ่งต้องเข้ามาขอคำปรึกษาครับซึ่งสามารถติดต่อได้ครับที่สมาคมนักวางแผนการเงินไทยหรือเข้าไปที่เว็บไซต์เนี่ยครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอฟ พี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ครับ
หรือจะ search Facebook ก็ได้ครับทักมาใน Messenger ที่ Facebook นะเราก็จะมีนักวางแผนการเงิน
อืม
CFP อาสาเนี่ยครับที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้ฟรีเบื้องต้นเลยครับ
ครับ โอเค ได้ ลองไปใช้ประโยชน์กันดูนะครับ กับทางสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์มาร่วมพูดคุยกันอีกวันนี้สนุกมากเลยนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ